สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ฮวงจุ้ยเวล นำเสนอเรื่อง การรักษาตน ให้เป็นปกติ โดยพระราชสุทธิยานมงคลนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือ หลวงพ่อจรัญนั่นเอง รักษาตน ให้เกิดความสำนึกว่า สิ่งทั้งหลาย กำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใด ยั่งยืนคงที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอปรับเสียง นิดนึง มาเริ่มกันต่อนะครับ เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มา เพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราพบ เพื่อรอเวลาพลัดพราก นะครับ แล้วเวลานั้น จะมาถึงเมื่อใดเนี่ย ไม่มีใครอย่างทราบได้ แม้แต่ตัวเราเอง ในการรักษาตน ให้เกิดความปกติดังกล่าวนี้ ควรยึดหลักธรรมคือ หลักแห่งความถูกต้อง เพื่อความถูกต้องที่แน่นอน4ประการคือ มีอยู่4ประการนะครับคือ1หมั่นระลึกถึงความดีของท่านที่ทรงคุณความดีระดับสูงไว้เป็นประจำ ขอทวนอีกครั้งหนึ่ง ข้อหนึ่งนั้นก็คือหมั่นระลึกถึงความดีของท่าน ที่ทรงคุณความดีระดับสูงไว้เป็นประจำนะครับ ข้อ2คือ มันสร้างความรักความปรารถนาดี ทั้งแก่คนและสัตว์ทั้งหลาย เป็นประจำ นะครับ ข้อ3มันระลึกถึงว่า สิ่งทั้งปวงในโลกนี้ ตามสภาพที่แท้จริง ไม่มีอะไรสวยงาม ไม่มีอะไรน่ารักน่าใคร่ น่าหลงไหล แต่มีลักษณะที่พึงรังเกียจ เพราะความปฏิกูลของมัน ตามสภาพ ความเป็นจริงนะครับ อันนี้อาจจะลึกซึ้งไปนิดนึงนะครับท่าน ส่วนข้อ 4 มันระลึกถึงสิ่งที่เป็นความจริง และความจริงประการสุดท้ายของชีวิตร่างกายก็คือ ความตาย หรือเรียกว่ามรณานุสติ ควร กำหนดรู้ไว้ เป็นประจำ เพื่อนำความสำนึก ไปในทิศทางที่ประสงค์นั่นก็คือ บารมี อารมณ์ และกรรมฐานนะครับ ทางประเสริฐของการดำเนินชีวิตเนี่ย จึงได้แก่การวางเฉยในอารมณ์ทั้งปวง คือ อุเบกขา นะครับ อารมณ์ที่น่ารักดีใจผ่านมาก็เฉย อารมณ์ที่น่าชังเสียใจผ่านมาก็เฉย อารมณ์ที่น่าตระหนก ตกใจผ่านมาก็เฉย โดยมีความสำนึกว่า อะไรจะเกิดไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันก็ต้องเกิด อะไรจะดับ จะดีหรือไม่ดี มันก็ต้องดับ เราจะห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้ ดับไม่ได้ เหมือนห้ามความร้อนความหนาว ไม่ได้ ฉันนั้น นะครับ ผลที่ได้รับนั่นก็คือ มีอยู่4ข้อ4ประการนะครับ คือ 1ไม่เสียโครงการของชีวิตที่สำคัญ ข้อ 2ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ ข้อ 3ไม่ต้องห่วงหน้า พะวงหลัง และสุดท้ายคือข้อ 4ไม่ต้องล่องลอยไปตามอารมณ์ และนี่คือ ทางแห่งความสำเร็จชั้นยอดของมนุษยชน เป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่และเป็นยอดบารมี อันนี้ผมนำมาจาก ธรรมโอสถของ หลวงพ่อจรัญนะครับ ก็ขอฝาก ท่านผู้ฟัง ช่วยติดตามด้วยนะครับที่ LINE ID 0814458366 ขอบพระคุณครับ